บ้านร้างกลางป่า ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในเขตภูเขามีตำนานเกี่ยวกับบ้านร้างหลังหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ผู้คนในหมู่บ้านเล่าว่าบ้านหลังนี้เคยมีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่แต่คืนหนึ่งเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นทุกคนในครอบครัวนั้นหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย และไม่มีใครเห็นพวกเขาอีกเลย เมื่อเวลาผ่านไปบ้านหลังนั้นถูกปล่อยทิ้งร้าง และมีข่าวลือว่าในคืนที่เงียบสงัดมักจะได้ยินเสียงร้องไห้และเสียงแปลกๆ ดังมาจากบ้านหลังนั้นบางคนที่กล้าพอที่จะเดินเข้าไปใกล้บ้านต่างก็เล่าว่าเห็นเงาแปลกๆ และรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่แผ่ออกมาจากบ้าน วันหนึ่งมีกลุ่มเพื่อนสี่คนตัดสินใจท้าทายตัวเองโดยการเข้าไปสำรวจบ้านร้างหลังนั้นในตอนกลางคืนพวกเขาเตรียมไฟฉายและกล้องวิดีโอไปด้วยเพื่อบันทึกสิ่งที่พบเห็น เมื่อเข้าไปในบ้านทุกคนรู้สึกถึงบรรยากาศที่หนักอึ้งและความเย็นที่ไม่ธรรมดาทุกมุมของบ้านเต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย่เฟอร์นิเจอร์เก่าๆที่ถูกทิ้งไว้ยังคงอยู่ในตำแหน่งเดิมแต่อยู่ในสภาพที่ผุพัง ขณะที่พวกเขากำลังสำรวจห้องต่างๆ ก็ได้ยินเสียงกระซิบแปลกๆ ดังมาจากชั้นบนพวกเขาจึงตัดสินใจขึ้นไปดูเมื่อไปถึงห้องหนึ่งที่ประตูเปิดอยู่พวกเขาเห็นเงาของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่หน้าต่างแต่เมื่อเปิดไฟฉายไปทางนั้นเงานั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย พวกเขาตัดสินใจกลับลงมาและรีบออกจากบ้านแต่เมื่อถึงประตูทางออกพวกเขาพบว่าประตูถูกล็อกจากด้านนอกทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ข้างนอกพวกเขาพยายามหาทางออกแต่ทุกหน้าต่างและประตูเหมือนจะถูกปิดตาย ทันใดนั้นเองไฟฉายของพวกเขาก็ดับลงพร้อมกันและเสียงกระซิบก็เริ่มดังขึ้นรอบๆตัวพวกเขารู้สึกถึงมือเย็นๆที่สัมผัสพวกเขาและเงาที่เคลื่อนไหวรอบตัวความกลัวเข้าครอบงำและพวกเขาต่างก็วิ่งหนีไปทางชั้นบนอีกครั้งเพื่อหาทางออก ในที่สุดพวกเขาก็พบหน้าต่างที่สามารถเปิดได้และกระโดดออกมาทุกคนต่างก็หนีออกจากบ้านร้างนั้นด้วยความตื่นตระหนกและสาบานว่าจะไม่กลับไปที่นั่นอีกเลย